อย่าลืมกดติดตามในช่องเพื่อบ่อยายผาดของมูลจีเกียวของกับเทคโนโลยีทางทานหลังจากที่มีการเปิดโตงาน Defense and Security ปีสงวนเสหาที่ได้เป็นเจ้าภาพในงานอังกาวระบบอาุปกรณ์หลายชนิดถึงนำมาจะแสดงและก่อนำเสนอขายให้กับภาคส่วนกองทัพของไทยโดยกร้นานี้เฮ่าไรมีการนำเสนอรายงาน โยวของกันกับระบบอาวุธประเภทอื่นๆไปแล้วอย่างเสีย,ยนยานเกาะและก็ UAV โดรนรวมทั้งระบบป้องกันภายกาศตลอดถึงคือมทุกครับไลและก็บบรนด้านระบบยิงขีป,ปนาวุธที่ประเทศผู้ผลิตมีการนํามาจัดแสดงและก็อเสนอขายแห่งกับกองทัพทั้งของภาคส่วนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภ,ภายในของไทยและก็จากบริษัทของต่างประเทศ แต่ว่าสาหรับคลิปนี้จะพาทุกชุมมาจํคาคงหูจักกันครับระบบอาวุธประเภททีชสในภารกิจทางทะเลโดยพาะแมนจรวดต,ต่อต้านเฮอร์พิวหน้าแบบแอนตี้ชิปมิสไซที่สามารถยิงได้จากระบบป้องกันใช้ฟังจากเฮอร์โฮเฮอร์ดับน้าตลอดถึงการปล่อยจะท่าอากาศซึ่งกองทัพของไทยมีแผนแย้สั่งสื่อเขามาประจําการในอนาคตอันใกล้เพื่อเพิ่มขิดความสามารถใหกับกองทัพเพื่อเพื่อหับมือกันกันกบภยัยคุกค้ามที่เพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะแมงบรรดาประเทศเพื่อนบ้านที่ได้ขับมอบเพื่อโฮปพิเกตติดขีวนูดแบบใหม่ด้วยเหตุพลังงการเหตุไหนกองทัพของไทยจำเป็นที่จะมีการจัดหาระบบจรวดมิสไซน์ยิงไกลคั้วเหม็นย่ำสูงแบบต่อต้านเครื่องพิวน้าข่าวมาเสริมแต่ว่าในการจัดสื่อจัดหาดังกล่าวมันขอประกอบมีบริษัทจากหลายๆประเทศที่นำเสนอขายระบบจรวดมิสไซน์ของตอนเองให้กับกองทัพของไทย โดยในคลิปนี้เจ้าพาทํารมชุมมาชมความจัดก,ก,กันกับระบบอาวุธ4ชนิดที่กำลังกลายเป็นตัวเลือกสำหรับกองทัพของไทยซึ่งจะประกอบมีระบบโจรดมิตไซา์ในหลุนไดแน่จากขายไดและแต่ละรุ่หลุ่นไดมีประสิทธิภาพที่เนื้อกว่ากันทางผุ้ชสามารถวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันและเข้ามาเริ่มกันจีระบบจรดมิไซสาต่อต้านเครื่อพิวหน้าแบบที่หนึ่งก็จะเป็นเ่งของ SSM 700K ที่ทาการออกแบบพัฒนาวิจัยโดยทางเกาหลีใต้ซึ่งระบบอาวุธชนิดดังกล่าวก็เป็นอีกหนึ่งจรวดต,ต่อต้านเครื่อผพิวน้าที่มีการนำเสนอขายและจัดแสดงอยู่ในงาน Defense and Security ที่ไทยเป็นเจ้าภาพจุดเด่นของระบบจรวดมิไซล์ลุนด์ดาวก็คือออกแบบสำหรับการโจมตีเป้าหมายทางทะเลซึ่งการพัฒนาของทางเกาหลีใต้แมนได้รับแหงมันาใ,นใจมาจากระบบขีป,ปนาวุธจรวดมิไซล์รุนดฮาพูนของทางสาหรัฐแต่ว่ามันจะมีตดถึนการผลิตที่ถือกลัว โดยจะมีราคาต่อลูกอยู่ที่ประมาณ1.7ล้านเหรียญดอลลา,าร์สหรัฐซึ่งมีราคาที่ถือควรโจวดแบบ5พูนและการทดสอบครั้งแรกสำหรับจรวดแบบ SSM 700k ของเกาหลีใต้แม่นำเนินการในส่วนประมาณปี2003ซึ่งประสบความสำเร็จและก็มีการผลิตขึ้นมากเพื่อหับมือกันกันกบภยัยคุกคมทางทะเลถูกชนิดโดยเาพาะแมนเฮอร์โิวนั ซึ่งมันมีระยะการยิงหวังผลไกลสูงสุดก็คือประมาณ110ไม้หรือประมาณ180กิโลเมตรส่งเือเป็นระยะการยิงทีคอนขางเยือะไกลและสามารถบินด้วยความไวสูงสุดจูทีประมาณ1,162ันกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือประมาณ0.9 5มักมโดยในส่วนของหัวหบทจะเป็นระเบิดแห้งสูงแบบเจาะทำลายเฮือหบซึ่งมันสามารถโจมหบขนาดใหญ่ได้จากการโจมตีเพียงขังเดียวถ้าหากว่าถึกยิงเขาแบบจัง และจรวดต่อต้านเืองิวหน้าแบบที่2ก็จะเป็นระบบจรวดมิไซล์แบบเอ็กโซเซตที่ได้รับการออกแบบและกพัฒนาโดยทางฝรัง่งเศสซึ่งมันเป็นระบบจรวดมิไซล์ที่มีอายุการใส่การยาวนานและมีการพัฒนาอัปเกรดอย่างต่อเนื่องจนถึงประมาณส่งปี2001ซึ่งมีการพัฒนาหลุดใหม่ขึ้นมากและในงาน Defense and Security ีปี2005นานาบริษัทผู้ผลิต MBDA ก็มีการนำเสนออา,นาวุธชิดหนึ่ง่าวให้กับกองทัพเพื่อของไทยเพื่อนำเอาไว้ใส่งาน เพื่อจโจรดแบบ Exocet โตมัยล่าสุดที่มีการอัปเกรดจะมีระยะการยิงหวังผลไกลอยู่ที่ประมาณ200กิโลเมตรหรือประมาณ100ซาวไม้และสิ่งสําคัญก็คือมันสามารถเดินทางโดกคมไว้สูงอยู่ที่ประมาณ1,148กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือประมาณ0.93มักมีระบบการนําทางแบบ GPS แบบโฮมมิงมีความเม่ยำสูงสามารถปล่อยได้จากเฮือกทานยิงทั้งผักพืนดินและกคือมีถคับไ โดยจรวด Exo-1 ลูกจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ2เทงรับ 4, ล,ล,ล,4ลัดเลียลโดร์สหลัฐซึ่งราคาของมันนั้นขอนขางยัเอาเรื่องพอสมควรและในปัจจุบันกองทัพของไทยเองก็มีระบบจรวดมิดสไซล์ดังกล่าวประจำการแล้วซึ่งขาดการวานอาจจะเป็นรุ่นต้นแบบหรือรุ่นระดับกลางที่มีระยะการยิงอยู่ที่40ถึงรับ70กิโลเมตรเท่านั้นและระบบจรวดมิดสไซล์ต่อต้านเฮอร์บิวน่าแบบที่3ก็จะเป็นระบบจรวดมิดสไซล์ในรุ่นของ เอสมากาที่ออกแบบพัฒนาวิจัยโดยประเทศตรุรกีโดยบริษัทลอเกตซันซึ่งต้องยอมรับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาบริษัทผลิตอาวุธของตรุรกีมีการนําเสนอขายอาวุธให้กับกองทัพของตะยังต่อเน,นืงองว่าจะเป็นระบบยิงขีปนาวุธทางภาคผินดิน UAV โดนแบบไบร์ล์าที Tb2 ตลอดทั้งระบบยิงขีปนาวุธต่อต้านเอรือผิวนาแบบเอสมากาโตไมล์หลาสุดข,ของพวกเขาที่มีการดำเนินการทดสอบและเขอาประจําการในช่วงประมาณปี2018 มันเป็นระบบโจมมิไซล์ที่นำใส่เทคโนโลยีขันสูงของโรกเกซัตมีความหนาเสือถือในด้านของความแม็ดย่ำและก็ระยะการยิงจุ่วาไกลโดยมันมีระยะการยิงหวังผลไกลนับต่างแต่200ซกิโลเมตรจนถึง2 5 0กิโลเมตรและใกล้ที่สุดก็คือ400กิโลเมตรแต่รุ่นทรงออกขาดการวานะจะมีระยะการยิงอยู่ที่2 5 0กิโลเมตรซึ่งเป็นรุ่นที่ตุรกีมีการนำเสนอให้กับกองทัพของไทย โดยคีวานูดในหุ่นังเก่าสามารถบรรจุโฮลระเบิดแห้งสูง2 5 0กิโลกรัมเพียงพอที่จะทำลายเครือขบขนาดใหญ่ได้จากการยิงโจมตีเพียงขังเดียวและสามารถบินหนุนความไวสูงสุดอยู่ที่ประมาณ0.9มักและในปัจจุบันขาดการวาจรวดมิสไซล์แบบแอชมากาหนึ่งลูกจะมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ2-3ถึงหลักเลี้ยญดอลลาร์สหรัฐและระบบจรวดมิสไซล์ต่อต้านเฮอร์พิวนาแบบทีซ ก็จะเป็นระบบจวดมิซายแบบ N-S-M ที่นะครับการออกแบบพัฒนาวิจัยโดยกลุ่มประเทศสหหัพยุโรปแลายเกาะสาลัดก็คือหลายประเทศพัฒนาโฮมการบวจะเป็นเยอรมนีเนเธอร์แลนด์นอร์เวย์สเปนอังกฤษและก็ในฝั่งของสารัดพัฒนาขึ้นมาโดยอาศัยเทคโนโลยีของแต่ละประเทศผสมผสานเข้ากันเป็นจรวดต,ต่อต้านเฮือผิวหนาที่มีประสิทธิภาพมีความหนาเสื่อถือสูง และก็มีการพัฒนาขึ้นมาเป็นหลายเวอร์ชันแตกต่างกันตามการอัปเกรดโดยรุ่นหมลหลาสุดการพัฒนาปี2องมเศรหาม,า,ามีระยะการยิงสูงถึง190ไมล์หรือประมาณ300กิโลเมตรและรุ่น NSM รุ่นต้นแบบมีระยะการยิงอยู่ที่200กิโลเมตรเซิงรุ่นที่กองทัพของไทยแสดงความสนใจอาจจะเป็นรุ่นที่ระยะการยิง200ถึง250กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะการยิงอยู่ในระดับปานกลางแต่คอชื้อวายังเป็นระยะการยิงจีไกลเมื่อเทียบกันกันกบระบบจรวดมิไซล์แบบพาพูนดุนก้อนหนานที่กองทัพของไทยประจำการโดยมันสามารถบรรจุโฮประเบิดแห้งสูงที่สามารถจมเฮือกขนาดใหญ่ได้จากการยิงโจมทีเพียงขังเดียวและสิ่งสำคัญก็คือจรวดชิดดังกล่าวนำใส่วัสดุแบบพิเศษในการผลิตเป็นโครงสร้างเหตุให้มันมี่า RCS ตามก็คือกวดจับได้ย่ากกว่า คีปนาวแบบทัวัวๆไปซึ่งสามารถทําการยิงได้ทั้งจากฐานยิงทั้งผักพื้นดินจากเครือหอบและก่อการปล่อยจากเครื่องบินหกขับไล่และในส่วนของราคาค่าเสจ,จ่ใจระบบคีปนาวุแบบ MHN 1ลูกมีราคาอยู่ที่ประมาณ 2- ถึง3ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐึ่งถงที่าเป็นราคาที่ขอนขางน่า,นาสนใจสำหรับระบบจวรวดมิซายตัวใหม่ล่าสุดนี้อย่าลืมกดติดตามในช่องเพื่อบ่ให้าลาดข้อมูลทีเกียวของกับเทคโนโลยีทางฐาน